ใส่เพลดพี่น้องตับหวานคันแท่หน้าทึ่งไข่หลังกระโตกนึงครับพี่น้อง
โอ้โห เอาลงแป๊บเดียวก็หอมแล้วครับผม
เปิดมะนาวเนี่ยเสือนึงโอ้ยเสียดายเลยว่ะ ซ้อนมาเฮยอยู่
ขยันของลุงหน่อย
โอ้ยเอาซ้อนมาหน่อยเด้อ
เรียวขมนะครับขม
ป้าผัวบอกคมจนป้าผัวบอก
ผมขึ้นหอดผม วันนี้รับรองว่าผม สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้พ่อน้อยเลยจัดหนักจัดเต็มด้วยนี่
ปลา
ครับเพราะว่ามื้อนี้ไปเอาเนื้อมาเอ็ดส้มเอ็ดเนื้อแดดเดียวครับจะเขียงสีโนรักฟาร์มครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยเฮ้อโหโง่มาโหนึงครับพี่น้องนี่ เบิ่งใส่เพลดพี่น้องตับหวานคันแท่หน้าทึ่งไข่หลัง มีแม่นเฉพาะโหโง่ด้วยครับ กระโตกนึงครับพี่น้อง เต็มกระโตกโคกบีครับพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้ ตับหวานตับต่อย่างคักโอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเขียงสีโนรักฟาร์มเฮาครับ สุดยอดเลยนะนี่ซอยจุ มื้อนี้ถึงอะไรย่างลิ้นครับหลักๆคือย่างลิ้น หลักๆมาซอยจุคันแท่หน้าตับหวานนะมื้อนี้แหละครับมักมองเลยกระย่างกินนะมื้อนี้แหละครับผม อันนี้เป็นสุดอันเนื้อของหูโง่ครับพี่น้องนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อครับแล้วก็พี่น้องผู้เลิศสนใจครับ จะได้เนื้องามๆสวยๆกินแซ่บๆครับเข็งสีโนรักฟาร์มเด้อครับบ้านอุปรีครับผม จะทางแยกกัน เส้นลักอันห้วยเพิงบัวขาวครับแยกระหว่างบ้านไข่นุ่นล่ะครับแยกเข้าไป2 กิโลคันมาแต่ห้วยเพิงก็เลี้ยวขวาครับพี่น้อง คันไปแต่ทางบัวขาว ก็คือเลี้ยวซ้ายครับเข้าไปประมาณ2 โลอยู่ซ้ายมือครับปลายมือเจออยู่ครับสีโนรักฟาร์มครับผมนี่แหละเนื้อ มักมองเลอโซนเลอ คุยกับเพิ่นได้บอกกับเพิ่นได้ครับพี่น้องเพิ่นจัดเธอเต็มที่ครับ หรือจะได้ไปซื้องานบุญงานบวชครับ งานแต่งงานหรือเพิ่นเลยก็ดีเนาะครับพี่น้องเอาเนื้อไปสู่พี่น้องกินแซ่บๆกันนะอย่าลืมนะครับสีโนรักฟาร์มครับพี่น้อง นี่แหละครับแต่ว่ามื้อนี้พอน้อยแล้ว
เพิ่นบ่ได้จ้างโฆษณาเด้ครับผมแต่ว่าเพิ่นน่ะแบบว่า
พอดี อันนี้คือมื้อนี้
อันมีน้ำใจให้มาครับผม <chuckles>
เพิ่นมีได้จ้างได้ไปเลยเด้อครับพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นความพึงพอใจครับ
เราก็ <chuckles> ครับ
คือเฮาไปซื้อแล้วก็ได้งามประทับใจครับผมก็เลยก็
ของดีก็บอกต่อแล้วเนาะครับเนาะ
บอกพี่น้องต่อๆเดี๋ยวไปครับพี่น้องแต่ว่าอันดับแรกเลยอันเอ็ดอันนี้นะครับก่อน
ครับ
แต่ว่าอันนี้ไอ้อินเพิ่นตัดเครื่องก่อน <laughs> เพิ่นผู้เอ็ดโคมันมากงอนตัดเครื่องออกมาเสย ลิ้นมันนี่ครับ ใส่เพขมๆนี่แหละครับเจียวเพขมๆมันนี่บ้าสุดยอดเลยแหละครับ แล้วกูบีเสื้อน้ำจักหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวเอาหม้อมากันเด้อ แค่ยางแล้วเด้อพี่น้องโอ้
โอ้โห
ขอโทษขอโทษครับโอ้มันดันเนาะซ้ำน้ำดันตัวนี้ไหมป๊าดกอกดันพี่น้องกอกดัน กอกน้ำดันครับ
หอมห่วยๆครับผม
ใครอยู่เฮไปหน่อยนึงเสียดายเด้
บ่ได้ซ้ำนี้เลยโอเค ที่แม่บ่ได้ซ้ำนี้นะ
เอาคำเข้ามาตุย
นี่
เพครับเพขมขมเพอ่อนเพขมขมนี่แหละ
โอ้นี่ครับ ทีมงานพ่อน้อยซอยเดิมครับผม ในสัมพันธ์กำลังสิขัวบักพริกเฮ็ดแจ่วบองครับ
ทักทายพี่น้องเอา
แกบอกพี่น้องก่อน
เดี๋ยวสูตรมันบ่
เตรียมสูตรไว้
ว่ามันเมดแล้วนะเนาะ
ก็ได้แนว
เอาบีลงเสื้อนำจังหน่อยครับพี่น้องเอาแบบขมสมบูรณ์แบบครับมื้อนี้ ขมบีขมเพเฮาเดี๋ยวมันจัง
โอ้
นี่อีแล้วมันหู้มันอยู่ทางนี้ตัวนี้เอาสำนี้ก็พอแล้วเนาะ ไปแต่เสียดายเถอะวะ มือซวยจากบาทซะบ่ เอาถ้วยมาเสื้อไว้ก่อนพี่น้อง วันนี้เราเอาอัน ลิ้นนี่แหละครับ หลานตัดเครื่องเพิ่นเป็นผู้ม้างหู นะครับ เราเป็น เขาเอานี่มันออกกันมองแข็งๆเลยครับ
พ่อครับ
ทางนี้มีแข็งกันหรอ
ลิ้นนี่พ่อมักหม่องส่วนไหนมันครับ
โอ้เสียบทุกมองเด้อลูกเอ้ย
โอ้แซ่บทุกหม่องครับผม
แม่นแล้วมันนี่แม่นหมดแล้วเฮาไปในนี้ อันนี้มีมันธรรมดาเด้ มองไปปลายนี่ก็มีมันธรรมดาเด้พี่น้องแซ่บทุกมองไปมาเอามา เอาทางมัน เอานี้ละเอาละล่างอยู่ดอกเอาตัวนี้ละขีบ หล่นไฟจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเลย พอได้อันเอากาบมาหน่อยนี่มันเป็นกาบเลยภายนอก ในการนะ มันเสียนหันจังหน่อยเนาะ มาล้างขี้เถ้าขี้ถ่านนอกกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แกะออกจากก้อน มองนี้มัน กินมีได้เด้อครับพี่น้องกินได้อยู่แต่มันมีแสบมีเฮอเบอร์มีเบอร์ครับแต่มันมีแสบ มันแข็งครับมันเป็นกาบมัน
ปวดหัวตาโอบนี่สวัสดีค่ะก่อนลูก
หัวมัวเก่า สวัสดีไหนเจอผู้ใหญ่ต้องทำไงคะ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
เจอผู้ใหญ่ต้องทำยังไงคะจ้า
ไหนตะกบ
สวัสดีค่ะ
ไหนตะกบลูก
อาตาโกให้ป้าป้านานากินดิ ตาโกอ่ะ
อ้ามเดินเดินไปลูกเดินไป เดินไปลูก
ผลไม้ประจำมะลิ
เดินไปค่ะเดิน
นี่คือขี้ทานขี้เท่าจังหน่อยนึงจ้ะขี้ว่องกันเด้อพี่น้องดำๆเดี๋ยวมันเหนียว ปาดแบบเปิดเนาะมันยังไงนะ ถ้าสมมติเอาเป็นแผ่นอย่างนี้เป็นอะไร
ปิ้งย่างก็ได้
พี่น้อง ถ้าเรามีคักทีเดียวอยู่
โอ้ย
ประมาณนี้พี่น้อง โอ้
อุ้ย
น้อง แบบสีบางๆกินไวๆเนี่ยซุกไวๆกินไวๆ <laughs> ได้กินไวครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง สุดยอดเลย ย่างไข่หลังพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ย่างหอมๆกันนะ แต่ละครั้งนี่โอ้แซ่บครับพี่น้องไข่หลังนี่ มันหอมมันพลอย มันจักหน่อยนึงได้การผิดน้อง เดี๋ยวเราก้อนไข่มาจังหน่อยกันเป็นทรงเป็นไข่หน่อยนึง
น้องมะลิยายอยู่ไหน ตำกระเทียมกับเกลือจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือเราเด้อนี่
เอาเลยลูกเดี๋ยวพ่อจะซอยหอมทาเอฟเจียวขม
เกลือเข้มไปหน่อย เกลือค่ะ ใส่รสดีเพื่อความกระชับรสชาติ ทอดหอยเพื่อความฉ่ำ เพราะว่าถ้าพอจะไปตุยแจ่วขมอยู่จ้ะ เราบ่ต้องมาเข้มข้นเกินไป
แม่นแม่นอย่าไปเอฟเค็มเด้อลูกเอ้ย
เข้ม
เดี๋ยวใครลูกจมเราเบิ่งนะฮะหอม
<laughs>
<laughs> เอฟซีมาฟัง
โอ้ยลิ้นงัวก็จะแซ่บแท้ มาเด้อผู้ใดเป็นมือย่าง
อีมึงเนี่ยกูด่ะ ย่างลีดมันพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยพูดนะ เกี่ยวเกี่ยวผม มาสุดหน่อยซอยเดิมด้วยนะ
เอาลงแป๊บเดียวก็หอมแล้วครับผม ครับว่าเป็นหยัง เอาเลยครับ
แป๊บนึง
ลิ้นสะดุ้งครับลิ้นสะดุ้ง
แล้วปรุงแจ่วขมซะก่อนนะครับพี่น้อง เบิดหม้อนี่แหละครับ เฮ้หอมดีแท้วะเอ็ดซุปแล้วหอมห่วยห่วยเย็น มันหลายต้องจัดสูรสลงไปเลยจักสองมัน สองโซ่ๆอีกต่างหากเลยครับพี่น้องมันหลายตามปริมาณ ข้าวโคมีท่านได้โคใหม่อยู่ครับพี่น้องอันนี้เป็นข้าวโคตลาด เดี๋ยวปางยังได้จัดเธอ
บ่ค่อย ยังบ่คันได้ค่อยถูกสเปกพ่อน้อยปานใดครับผม
มีท่านได้สเปค
<laughs> แต่ว่าก็ต้องใส่ไปก่อนครับ
ใส่ไปก่อนแต่กระเสียบอยู่ครับมีได้มากไปเลย
ครับ
แก้วครับพี่น้อง
พ่อน้อยใส่ยามใดพ่อน้อยก็เว้ายามนั้นครับพี่น้อง
<laughs> การปรุงอาหารขั้น
บ่ถูกสเปกเลยครับ
มีได้สเปคเนี่ยมันเป็น
บ่ได้อรรถรส
มีคักไปพี่น้อง
ครับ
ว่าแบบตรงๆนะเกิดไม่ลืมตัวนี้
น้ำปลาบ่ครับผม
อะไรกันจาง
โอ้ยเบิ่ง
ปลาล่นเครื่องปรุงให้มันเข้าก่อนครับพี่น้อง ปลาล่นโทแล้วล่ะครับพี่น้อง เจียวหลายอยู่เด้อพี่น้องมันนอนพื้นซื่อๆเด้ ผักหอมลงไปเลยมัน ผักสีผักหอม ขาดผักบัวได้โหผักบัวอยู่แล้วครับพี่น้อง มีต้องเผลอมากมายสักนิดก็เสียบแล้ว เบอร์มะนาวเนี่ยเสือนี้โอ้เด็กการเลยไป จัดการ มาที่นี่ ซอยตับตอกันเด้อครับพี่น้องนี่ตับตอตับยอนนี่ โอ้ยมองคักกว่าหมู่เลยเด้อพี่น้อง นี่ เอาแบบเป็นลูกไฮโลบ่เอา ถามเอาสัมพันธ์เหรอวะ
นี่แหละ เออ
พี่น้อง
เอาคือ บ้านคือเมืองไปเฮ็ดเลย
คือบ้านคือเมือง
แม่น
<laughs>
คุณแหละลูกคุณแหละ
มือ อย่างคักเลยพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องมาแซ่บๆเร็วเด้อครับ FC ทุกคนทุกท่าน โอ้ยพี่น้องคันแทนาไหมพี่ลึกพี่ล้ำเดี๋ยวคุณนะ คันแนคันแทนาซุ่ม ปาดไปเนาะเลยเนาะ
ออกมา โอ้ยเข้ามา ไปไหนคะ เวลาเจอผู้ใหญ่ต้องทำยังไงจ๊ะ น้องลิ เจอผู้ใหญ่ทำยังไงจ๊ะ น้องลิ น้องมะลิ เจอผู้ใหญ่ทำยังไงคะ ต้องทำยังไงคะ เอ้าจะสิปล่อยมือไหนเอ้า <laughs>
<laughs> อ้าวปีนออกแล้วปีนเข้า
คันแทนา30 กีบพี่น้องปอเอาแต่มองงามๆเลยเด้ ก็เลยเอาไปล้างครับบางอย่าง
ยืน
ยำแหน่ครับล้างล้ำจังไหมนี่ เอาพี่น้องเอามองนาๆก่อน
ซ้อนมาก เป็นหมู่
หนานำบางนำ มีตอนซุปกับตอนหมูซุป
อย่างลิ้นหอมๆครับพี่น้องครับผม
เอาเลยยินใช้การแล้วนะ จานมา โอ้เกือบไหม้ด้วยนะ
อืม
คือ
เจ้า6 กิโล โล5กระทะก็มีได้อันนี้มันกะโลเดียวเป็นนึง
ซอย 30 กีบ มันติดลายตัวนี้ลูก
บ่
มันติดลายเดี๋ยวมึงใหม่ก็ได้
ถุงละกิโล
มันต้องติดลายนี่เนาะ
เจ้าวันหกขีด
อยู่ในการเตือนลม
กระเด้นิดนิด
ทำไมอะ ดาราเข้ากล้อง
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับวันนี้ย่างสุกเรียบร้อยเลยดิ
อืม
ลูกสาวว่าจัดดินเด้อพอก่อนโอ้จักมันแซ่บซะแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
แบบสีใหม่ๆจักหน่อยเนาะมันยังแซ่บ
ลงยันเรียบร้อย กินแล้วเว้าหยังก็สมปรารถนาค่ะขายดี
มันสุกคักกว่าตึงเนาะ
คือบอกดีนะครับมื้อนี้มันแนวใดนี่ครับ
นอนบ่พอทีมงานนอนน้อย
เอาซิมเบิ่งกันนะ
เอาไหมเอา
เดี๋ยวสัมพันธ์จัดเลยครับ
เอาจัดก่อนเลย
เบิ่งเด้อ เบิ่งหม้องที่เด็ด
ทีมงานนอนน้อยแต่
ที่เด็ด
มองเลยเด็ดๆเนาะ
นอนนะ
งานนอนน้อยแต่ไม่ได้นอนเลยนะ
อืม ที่เด็ดที่เด็ดอันนี้คือที่เด็ดของส่วนหัวของงัวเด้อนี่นะ
ลูกค้ามาด้วยค่ะ
มันสุกอย่างงามไปได้เลยเอา แก้ว รสชาติ
ผม
ใส่ได้
เข้ากันเลยลุงหน่อย
บ่แสดงว่า
เข้ากันทุกอย่างแซ่บ
แซ่บเนาะพอน้อยสั่ง
เอาแล้วกินอยู่
แซ่บแซ่บ
เนี่ยมีท่านได้แต่งอันซ้อนมาเฮยอยู่
เบิ่งขอเบิ่งหน่อยนะ ขยะดอกลุงหน่อยเอาแบบ
โอ้ยเอาซ้อนมาเนี่ยเด้อซ้อนกับจานน้อยเฮา5 6จาน
เฮ็ดคือ
ลืม
เฮ็ดคือเพิ่นเคยเฮ็ดนี่เนาะเห็นแต่เขาเจ้า ออกคลิปดีๆจังซี่ล่ะ
ที่ไอ้บางลูกอย่าง อร่อย
มันร้อนนะ
นี่บ่ อ่ะ
อ๋อผุด
จังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย
นี่บ่
มามามากินนำกันครับ
ว้า
ได้ได้บ่นี่
อ๋อ
อ๋อ
อาจารย์ฮอด QI บ่
ไอเอาก่อนดิล่ะ
เห็นไหม เห็นว่า
กันหน้ามันสิเบิด
นางสัมพันธ์
กันหน้ามันสิเบิดก่อนละน้อง
ปลายลิ้นเด้อพี่น้องนี่
ไอ้ยินจัดเลยครับไอ้ยินครับ
เอาเลยเด้อบาด
เอาแม่
เป็นผู้ซอยจัดเลย
ให้อ้ายก่อน
คิว
ใจเผากว่ากิน
ไอ้ยินครับ
ต้มเนื้อ ต้มมันคือจุ่มบ่แซ่บพอดี
เอานี้ก่อน หอยดิบปนซุปนี่ได้หรือมา
เอามาสลี่เฮาเด้อยู่
เอาโทษ เอาอีกสักตอน
จะกินสุกๆดิบๆดิบก็คือดิบไปเลย
แม่นบ่ลูกบ้านยังกินป่นป่นซุปอยู่เลยผักมันมีได้โลได้คือเฮาเดียวอยู่ได้ล่ะ
มาพี่น้องมา วันนี้พ่อน้อยเพิ่นเอารอบค้ำครับ
นี่เฮามาแม่ทางแม่บ้านเฮามันปลายลิ้นมันละเมิดก่อนนี่มองแสบมองหนัว นี่นี่มอง
เป็นตาแซ่บเนาะ
สุดยอดเลยครับ
ลุงซอยนี่รอบเบิ่งนี่
มาสู้คู่สู้คนครับ
สุดยอด
สิเหลือ
แซ่บนี่
เจียวขมไหมครับ
แซ่บนี่แซ่บ
แจ่วขมบ่
แซ่บนี่แซ่บตีลุงน้อย
แจ่วขม
ว่าพอดีอยู่
ได้เด้อ
อีหยังก็อันป้าผัวบอกขมจนป้าผัวบอก
ผมขึ้นฮอดโผ
เราจำแล้ว
วันนี้รับรองว่าผมขึ้นฮอดโผอากาศก็ยิ่งหนาว
เอาเสียจ้ะแซ่บอีหลี
พอดีอยู่บ่ เออผ่านเนาะ
รายการรายการ
เบิ้ลนะครับเบิ้ลครับพี่น้อง
เบิ้ลเลยค่ะ คมๆนี่แหละจึงป้าผัวดี
เออเอามากินน้ำเนื้อสัตว์
ว่า
เอาจริงว่าเหรอ
น้องไปก็ได้
แทบไม่รู้จ้าเลย
เข้ามา
สุดยอดสุดยอดเลย
เอาไข่หลังมาลอง
ไหนลองเบิ่งลูกขมปลาผัวน่ะ
อันนี้ ผมจนปลาผัวป่ะนี่ครับวันนี้
มันแม่นโบยว่ามันขมขึ้น
แม่นก็โอเคล่ะ
มันยังละแม่น แล้วสิมึงเนี่ยได้สันมองนี่
ปลาผัวอีหลีบอก
อีหลี
สิได้บอกแม่บอกว่าพ่อให้กินแล้ว
คือเขาลืมโพนี่แหละแซ่บหลายจนลืม
ป่านนี้แล้ว แนวนี้เลยพี่น้องขมถึงครับ
สองเจ็บอยู่ไหนก็ว่ากิน
ไข่หลังพี่น้องนี่นะ
กินข้าวเย็นก็เอ็นเกินแล้ว เอ็นมันเกิน
นี่มองทีเด็ดคือเดียวเด้อพี่น้องนี่ก็มี แม่นธรรมดาได้กับลิ้นก็ได้ซูสี
อะไรเนาะเนี่ย
นี่ไข่หลังครับพี่น้อง แซ่บๆเดียว
แม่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 จางรอมาแล้ว
โอ้ยบักหลา
เลยจะได้ไป
มองนี่มันธรรมดา
เพิ่นก็มีเมียอยู่
ผักเถิมนอนเริ่มรวมครับพี่น้องเลยเด็ดมาหลายๆ
เอามีป้ามี
ปลาผัวใดก็หามปลาเมีย
เนี่ย
ยันจะลืม อันนี้
โอ้นี่ครับ
อันนี้สร้างไฟครับพี่น้องนี่เพิ่นมาเอเธอร์หลาย
สวัสดีครับ
จุดหลายมองแล้วล่ะโอ้
คืออยู่
สุดยอดเลยลูกเอาลองเบิ่งนี่ก็ยังใหม่ๆมันๆนี่ตัวนี้เป็นไข่หลัง แต่ตัวนี้เป็นลิ้นเด้อมักตัวเล็กเลยจุแจ่วขมเอาเลยย่างสุก
สร้างชิดกินดิบอยู่บ่ครับ
กินอยู่ครับแต่ว่าบ่ค่อยถือกันก็ดอกครับ
ว่าแต่เห็นแล้วกินรสบ่ มีค่อยถือเดียวก็ได้ ลองเบิ่ง
<laughs>
สุดยอดมาเลย
กินขมๆแล้วกินครบเทสบ่ค่อยได้ครับ
โอ้กินเผ็ดมีค่อยได้
บ่เผ็ดดอกค่ะมีแต่ขมค่ะ
อย่าให้เมียมากินเด้อ
โอ้ในการเนาะ
ในการ
เอาเต็มที่เลยครับ ตรงนี้ก็ได้มันยังพอ
อันนี้บ่ครับ
เออ
อันนี้นะครับ
ครับ อันนี้สร้างซิดเด้อครับ
ครับผม
เพิ่นอยู่บ้านโนนศาลาเนาะ
แม่นครับ
ติดกับผู้เล่นสร้างครับพี่น้องต้องการที่จะติดแอร์ เย็นๆหน้าฮ้อนอันนี้แหละเนาะติดต่อได้เลยได้อครับเบอร์โทรเฮาบอกเพิ่นนะพี่น้อง
ได้ครับ 0886423935 ครับ
ครับ เป็นไฟเป็นเพลิแม่นหมดล่ะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดแม้กระทั่งน้ำมีเงินน้ำมีไหลไฟมีมาครับบ่ได้ครับผมสร้างซิดครับบ้านโนนศาลาครับพี่น้อง
น้ำหมู่บ้าน
เอาวันนี้มาแซ่บๆต่อเลยครับ โอ้มองนี่อันมองกกลิ้นเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวซอยมองนี่ มองนุ่มๆนี่แหละกกลิ้น เอากินเลยๆได้แล้วลูกตามสบายเลย
กินเลยลุย
กินแบบคือบ้านเฮานี่แหละธรรมดา บาดเราลองมึงกันเด้อเนาะ
กกลิ้นครับ
นี่เป็นกกลิ้นครับเตอกกลิ้น อุ้ยเจียวสีใหญ่ๆจังหน่อย ใหญ่น้ำผักหอมเถอะวะ
มาครับขอมากินน้ำกัน
มาเลยมา ชิมเมืองดู
หัวเหมือนหัวเหมือนกระโดกนึงเลย
คือมาได้ถือจังหวะเท่า
ถือว่าดวงดีได้เลย มาคือจังหวะพอดีเลย ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับมื้อนี้ตึงย่างลิ้นย่างไข่หลัง ตับหวานขั้นแท่หน้า30 กิโลโอ้ไม่ใช่ในซิมซิมให้พี่น้องมันจะทำไม่เอา ตับหวานเฮาไหม
เอาแล้วเรื่องหัน
บอกเอาลูกบอก
เอาแล้วเอาได้เก้าอี้
ขอบคุณครับผม <laughs> จัดนักๆครับ พี่น้องเป็นตาแซ่บน้ำกันนะครับ
เอา30 ขีดน้ำหอมครับ
แม่น
คันแท่หน้าบ่ครับ
พอดีครบเลยนี่แหละ
ยังก่อนพอมันลูกนั่งน้ำเดียว
แต่ว่า
มา
ปกติเนี่ยมันเป็น
แซ่บๆนี่
เป็นเมนูประจำวันจันทร์เนาะนอนลงหน่อยเนาะ
แมน
แม่น
แต่บังเอิญไปหาคุณนายนิโคเมื่อวานนี้ก็เลยจัดมาเป็นวันอังคาร
มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้อง
เป็นอะไรเอาสุดยอด
ปลาเมียบ่าย
<laughs> ขอบคุณเด้อครับพี่น้องขอบคุณครับผม
ค่ะ ปลาเมียบ่อาย
แซ่บบาทตามสบายเลยเข้ามาลูกวันนี้